รุก
Channel.
ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ครับวันนี้ในกระดานนี้นะครับ AI นั้นเป็นหมากสีแดงนะครับหมากสีขาวนั้นเป็นของผู้เล่น PlayOK เอาละครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับเราไปเริ่มรับชมนะครับรูปแบบการถอดหมากเข้าทำแต้มกันแล้วก็รูปแบบการผูกหมากตั้งรับของทั้ง AI แล้วก็ผู้เล่น PlayOK ไปพร้อมกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เลือกเดินเบี้ยหน้าโคนขึ้นมา AI เลือกเดินโคนครับ ขึ้นขุนเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK โดดม้ามาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK จะผูกหมาก กันแบบไหนให้เราได้ศึกษากันครับในกระดานนี้ เอาละครับทะแยงเม็ดขึ้นมา เสริมกำลังการตั้งรับครับ AI ก็ขึ้นเม็ดผูกประจำตำแหน่ง จังหวะนี้ ขึ้นโคนครับ AI โดดม้า AI เลือกยันเบี้ยริมกระดานฝั่งซ้ายครับ AI เลือกเดินเบี้ยตรงนี้ขึ้นไปครับแม่ ฝั่งผู้เล่น PlayOK นั้นจะทิ่มเบี้ยสูง ตำแหน่งนี้หรือเปล่าครับ ไม่ครับผม เลือกปูสองเบี้ยริมกระดานฝั่งซ้ายครับ AI ขึ้นโคน ทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมาครับ AI กินตัดเลยไหมครับจังหวะนี้ ไม่ครับ AI เลือกยันครับผม จังหวะนี้ผู้เล่น PlayOK เลือกกินเฉียงเข้ามาครับ กินทะแยงนะครับ AI เลือกกินตัดขึ้นไป ยังไม่เสียหายครับจังหวะนี้ ฝั่งผู้เล่น PlayOK เลือกเดินเบี้ยตรงนี้เพื่อผูกเบี้ยสูงไว้นะครับ เอาละครับ AI โดดมาขึ้นมา จะเจาะ รูปแบบการตั้งรับของฝั่งผู้เล่น PlayOK ให้เราได้รับชมด้วยวิธีไหนครับ โดดม้ามาเข้ารูปม้ามังกรครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ปูสามเบี้ยขึ้นไป กินตัดครับจังหวะนี้ เดี๋ยว AI ได้เบี้ยสูงนะครับถ้าไม่กินตัดจังหวะนี้ AI เลือกใช้เม็ดทะแยงกินขึ้นมารักษาตำแหน่งกลางกระดานครับ จังหวะนี้ทิ่มเม็ดครับสำหรับเบี้ยของฝั่งผู้เล่น POK AI ยังเฉยๆครับเลือก ทะแยงโคนขึ้นไปครับผูกเม็ดครับ เอาละครับฝั่งผู้เล่น POK จะ ทำยังไงครับจู่โจมนะครับผมโจมตีเม็ด ใช้เบี้ยเข้ามาแลกครับจังหวะนี้ AI ก็ยังไม่กินเม็ดตัวนี้ครับ AI เลือก เดินเรือมากดต่อขุนไว้ครับผม โดดม้ามานี่ครับสำหรับผู้เล่น POK จะต่อม้าหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ยังครับ AI เลือก จัดการเบี้ยตัวนี้ครับของฝั่งผู้เล่น POK แล้วก็เป็นการโจมตีม้าครับด้วยโคน โอ้โหจังหวะนี้ผู้เล่น POK นั้น แลกม้าครับ สังหารม้า AI ครับจังหวะนี้ เลือกเดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK เอาละครับจะถอดหมาก AI ด้วยวิธีไหนครับสำหรับผู้เล่น POK AI นั้นเริ่มขยายหมากมาแล้วนะครับสำหรับ โดยใช้โคนแล้วก็เบี้ยนะครับเอาละครับผู้เล่น POK จะ มีวิธีการรับมือเป็น AI ด้วยวิธีไหนครับ AI ขึ้นโคนขึ้นไป การขยายหมากเริ่มที่จะลุกลาม ข้ามฝั่งมาแล้วนะครับสำหรับ AI เอาละครับฝั่งผู้เล่นโอเคเลือกเดินเรือมากด เส้นนี้ครับ AI โยกขุนมานะครับมาตากดเรือนะครับเอาละครับ ผูกเรือให้ถึงกันนะครับ AI จังหวะนี้ โดดม้ามาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK AI บูขึ้นไป เอาละครับเริ่มที่จะขยายหมากเข้าไปโจมตี บริเวณปีกขวาของกระดานแล้วนะครับสำหรับ AI จะโชว์หมัดเด็ดแบบไหนให้เราได้รับชมครับสำหรับ AI กระดานนี้ เอาละครับ พยายามถอดเบี้ยออกก่อนครับสำหรับ AI โอ้โหไม่กินตัดไม่สนใจครับเลือก ทะแยงเม็ดมาโจมตีโคนครับสำหรับผู้เล่น POK AI ก็ไม่เดินหลบครับ ดินตัดเข้าไปหงายเบี้ย โจมตีมาครับ ไปยังไงครับผู้เล่น POK ตั้งรับมาอยู่แล้วครับจังหวะนี้ เดินโคนขึ้นมากินเบี้ยงไหนของ AI ครับสำหรับผู้เล่น POK AI ต่อคูณครับสนใจไหมครับผู้เล่นPOK จังหวะนี้จัดไปอย่าให้เสียครับ ทำลายโคน AI เลยครับจังหวะนี้ เอาละครับโอ้โห หน้าขุนโล่งครับแล้วเรือ AI ประจำการอยู่อย่างนี้นะครับ อันตรายครับสำหรับผู้เล่น POK จะตั้งรับด้วยวิธีไหนครับโอ้โหต้องหลบครับจังหวะนี้ หน้าขุนโล่งนะอันตรายครับ AI โยกเรือมากด เตรียมตัวกินเบี้ยขาดตัวนี้ครับ ผูกม้าตำแหน่งนี้ครับสำหรับ ผู้เล่น POK โดนกินไปตามระเบียบครับเบี้ยตัวนี้ เรือต้องมาช่วยครับผม ย่อเรือกลับครับสำหรับ AI เดินเรือมากดต่อขุน AI ครับสำหรับผู้เล่น POK เอาบ้างครับมีส่วนครับผม AI ต่อเรือครับจังหวะนี้ ฝั่ง POK บอกยังครับผมซ้อนเรือครับเอาไงครับ AI ถาม AI ว่าเอาไงครับ AI บอกเอาก็เอาครับ ตัดไปเลยครับทำลายเรือของฝั่งผู้เล่น POK ครับจังหวะนี้ โดนกินมาตามระเบียบครับ กดต่อขุนครับสำหรับเรือของฝั่งผู้เล่น POK เดินเรือมาตานี้ครับสำหรับ AI ป้องกันครับสำหรับขุน เดินมาป้องกันเรือนะครับ AI ขึ้นขุนครับ ลุกไปหนึ่งที เอาครับ เลี้ยวมานี่ครับสำหรับขุนของฝั่ง AI ได้จังหวะนี้ครับ เดินมาตานี้ครับสำหรับผู้เล่น POK อ๋อกินเบี้ยไม่ได้นะครับเบี้ยมีม้าผูกอยู่นะครับเอาละครับรู้ว่าฝั่งผู้เล่น POK นั้น มีเจตนาจะทำอะไรครับเดินเรือมาตานี้ครับ ทะแยงเม็ดเข้ามาผูกเรือ AI เดินมาเส้นนี้ โอ้โหโจมตีม้าครับสำหรับเม็ดของฝั่งผู้เล่น POK ครับจังหวะนี้สวยงามครับมีเรือผูกอยู่ม้าต้องหนีนะครับม้าโดดหนีมาตานี้ครับ เอาละครับไปยังไงต่อครับสำหรับผู้เล่น POK แล้วก็ได้กินเบี้ยตัวนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK ตามที่ตั้งใจไว้ครับ AI ต่อโคน ยังไม่สนใจครับ เลือกโยกเรือมาเตรียมตัวกินเบี้ยขาดตัวนี้ครับ ปูสองเบี้ยครับจังหวะนี้ของ AI ตรงตัดนะครับ โดดม้าขึ้นมากิน เป็นการโจมตีโคนด้วยครับจังหวะนี้ สวนครับ ม้าบอกอยู่ไม่ได้ครับแต่ไม่ถอยนะครับ ขึ้นมาครับผมเอาละครับ แล้วเรือโคนม้านั้นอยู่ในตำแหน่งที่ สามารถทำลูกจนได้นะครับจังหวะนี้ ดูว่าฝั่งผู้เล่น POK นั้นจะ ตั้งรับด้วยวิธีไหนครับ เอาละครับต่อโคนไหมจังหวะนี้ จังหวะนี้ฝั่ง AI เลือกเดินเบี้ยตัวนี้ครับ AI นั้นก็ไม่เลือกกินโคนนะครับเพราะว่าโคนตัวนี้ถูกขาดอยู่นะครับ อ๋อถ้ากินโคนตัวนี้นะครับม้าก็จะขาดนั่นเองนะครับเอาละครับ โอ้โหร้ายจริงๆครับสำหรับผู้เล่น POK นะครับ AI นั้นก็ไม่หลงกลง่ายๆครับ เดินเรือมาจับไว้เลยครับเบี้ยตัวนี้เตรียมจะไปหงายครับฝั่งผู้เล่น POK นั้นไม่ยอมให้หงายครับ โดดม้าถอยก่อนครับสำหรับ AI โอ้โหไม่เลือกกินม้านะครับจังหวะนี้เลือกกินโคนครับสำหรับโคนของฝั่งผู้เล่น POK AI ใช้เบี้ยตัวนี้กินเข้าไปหงาย เอาครับอยู่ๆก็ ลอยเม็ดมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK AI เห็นอย่างนี้ก็กินนะครับ ไม่ทราบเจตนาเหมือนกันครับจังหวะนี้ ขึ้นขุนครับ จับเบี้ยหงายครับสำหรับเรือของฝั่งผู้เล่น POK ไม่ถอยครับ เดินม้ามาตานี้ครับมาทำลุกครับแม่แสบจริงๆครับ AI ถอยม้ามาผูกเบี้ยหงายไว้อีกชั้นหนึ่งครับ โจมตีเรือครับ เพื่อที่จะ ไล่เรือครับจังหวะนี้ โดดม้ามาตานี้ครับ เบี้ยหงาย กลับมาโจมตีม้าครับจังหวะนี้โอ้โหเอาละครับ AI นั้นถนัดเบี้ยหงายอยู่ด้วยครับ โดดม้ามาตานี้เพื่อกินเบี้ยขาดครับ ม้าของฝั่งผู้เล่น POK AI ได้จังหวะฟาดเรือลุก โจมตีเรือครับสำหรับ AI เอาครับ AI โลกมาตานี้โอ้โหดูสิครับการทำงานของ เกม ไล่ของ AI นะครับ ทำลุกไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ ไล่ขุนของฝั่ง ผู้เล่นไปโอเคนะครับจังหวะนี้เอาละครับ มาเตรียมตัวมาสมทบครับ ตานี้ทำลุกได้ครับผม จังหวะนี้ฝั่งเล่นโอเค เลือกกินเบี้ยขาด ทำลุกไปหนึ่งทีด้วยม้า โอ้โหไล่มาจนมุมกระดานนะครับสำหรับ ขุนของฝั่งผู้เล่น POK นะครับโอ้โหดูสิครับการทำงานลุกไปหนึ่งทีครับ จะออกจากสถานการณ์นี้ได้ยังไงครับสำหรับผู้เล่น POK โอ้โหเล่นม้าแบบนี้ครับ เอาใจช่วยผู้เล่น POK ครับพวกเรา เอาละครับเบี้ยหงายมาโจมตีเรือครับจังหวะนี้ เรือนั้นก็มาช่วยตานี้ก็ เสร็จม้าทำลุกคาดนะครับ มาตานี้เสร็จเบี้ยหงาย มาตานี้ก็โดนลุกคาดนะครับดูว่าฝั่งผู้เล่น POK นั้นจะ แลกม้าเลยนะครับจังหวะนี้หรือว่าจะมีวิธีการมาฟาดลุกซื้อเวลาหรือยังไงครับเรามาดูกันครับจังหวะนี้ เลือก โดดม้ามาตานี้ครับ AI โอ้โหเห็นเรือตัวเบลเลอร์ขนาดนี้ครับใช้เบี้ยหงายทะแยงขึ้นมากิน กินเบี้ยหงายทำลุกครับจังหวะนี้ของฝั่งผู้เล่น POK AI บอกว่าสบายมากครับ โจมตีเรือ เดินเรือมากดขุนไว้เลยครับสำหรับ AI ใจร้ายจริงๆครับ เอาละครับ ตอนนี้ AI ก็เริ่มที่จะบีบพื้นที่ ของ ฝั่ง ขุนของฝั่งผู้เล่น POK นะครับโดดม้ามาทำลูกครับจังหวะนี้ ขุนหลบนะครับ จะจบยังไงครับกระดานนี้ AI ฝั่งมันโอเค โดดม้ามาทำรุกครับจังหวะนี้ เอาละครับมีแยบครับผมไม่ยอมไม่จบง่ายๆครับแต่ก็จบเรือนะครับจังหวะนี้ เป็นการซื้อเวลานะครับม้าของฝั่งผู้เล่นโอเคครับต้องนับถือใจจริงๆครับผมจังหวะนี้ ปูสองเบี้ยครับไม่ยอมแพ้จริงๆครับ เรียกว่าใจนักเลงครับใจเสือครับผมเอาละครับแล้วก็จบด้วยการฟาดเรือรุกจนที่จุดนี้เลยครับ สำหรับกระดานนี้นะครับผมก็เป็นอีกกระดานที่มีความสนุกนะครับให้เห็นลูกล่อลูกชนของ AI แล้วก็ผู้เล่น PlayOK นะครับผมก็เป็นอีกกระดานที่น่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้เริ่มที่จะสนใจในการเล่นหมากรุกไทยนะครับแล้วก็ผู้ที่รับชมเพื่อความสนุกสนานนะครับผมก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตาม Channel ทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันนะครับแล้วก็สร้างสรรค์ รูปแบบเกมหมากรุกที่ดีแบบนี้เอาไว้ให้ผู้ที่รักและก็ชื่นชอบ สนใจที่อยากจะศึกษาหมากรุกไทยเอาไว้ศึกษากันแล้วก็เอาไว้รับชมเพื่อความเพลิดเพลิน ผ่อนคลายคลายเครียดกันนะครับผมก็ศึกษาทั้งข้อดีและก็ข้อไม่ดีนะครับแล้วก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองด้านนะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ รุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.